คนสิทธิ์และพี่น้องสิได้บ่น้อบาดนี้
โอ้ยเต็มกระตา
เต็มกระตา
เอาคือบ่กิน
เอาเอา ใช่ละเอาลงรอบใหม่แล้วค่ะพี่น้องอุ้ยเบิ่งอายเพิ่นสิมาสิทธิ์ให้กิน <laughs> ได้แล้ว
เรียบร้อย พอดีปริงพอดีปริง โอ้โหขึ้น
โอ้โห
ขึ้นให้ได้เด้
โอ้
เอาขึ้นให้ได้
โอ้โห
ขึ้นให้ได้ได้
เอาเอาเอา
โอ้
โอ้ยฝีมือฝีมือพูนของแท้เอ้ย
ของแท้ โอ้ยไปถืออยู่ให้นะ
สวัสดีค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้หาปลากินแรงค่ะพี่น้อง หาปลากินแรงมาหาอยู่ในหนอง เอ่อน้องสาอยู่ข้างเฮือน จักสิได้บ่ได้มึง นี่ละน้องผักกระเฉด ผักกระเฉดขึ้นเต็มเลย จักสิมีบ่มีอ๊ะ นี่ ได้แล้วตัวนั่น นี่ได้มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้แต่ว่าตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ดีขนาดเลย อ่า เอา ได้แล้วก็เอาลงไปอีกค่ะพี่น้องว้ายกินไว้แท้ เบิดซ้ำ บ่ท่าน เอาเอาลงไปอีกรอบค่ะพี่น้อง เอา แนะ ได้บ่ นาน ได้มาอีกตัวแล้วค่ะพี่น้องพูนะ โอ้ อันเจ้าโตอันนั้นก็มานำโอ้ย นี่ก็ปลาดุก พูนะ เอา ให้ลูกชายใส่ให้ค่ะพี่น้องมื้อนี้ นั่นเอาลงบาทใดก็เอา ได้บาทนั่นเอ้ย นี่ก็ได้สามตัวตัวที่สี่แล้วค่ะพี่น้อง โอ้ย ปลาอยู่ในหนองแท้ๆ ยังสิเอากินบ่ได้บ่วะนะ <laughs> ลูกชาย ลูกชายว่าอยู่ในหนองคักแท้ๆนั่นจุ่มลงบาทใดก็ได้บาทนั่นโอ้ย เอาง่ายดีเนาะ เอา เอาใหม่มาใส่บ่บาทนี้ <laughs> เป็นตาไดบ่เนาะบาทนี้ เอา โอ้ย ตัวน้อย เปลี่ยนใหม่ล่ะพี่น้อง ใส่ไม้ยาวได้ได้ได้ตัวน้อยว่าซั่น ตัวใหญ่มันอยู่ไกลบ่เพิ่นว่า ไปนั่งเฝ้าใกล้ๆนะ โอ้โห รอบนี้คือโดนแท้ เป็นตาถืกอีกอยู่บ่ พู้นผมผมมันบ่อนอยู่กลางๆพุ่นน่ะ อันนี้มันจังมันใส่เบ็ดบ่มาหันซีดเบ็ดบ่
มาตีเลย
รอบ รอบนี้คือมิดแหละ โอ้บุยใหญ่เลย เอ้าบ่มันมีกินแล้วบ่นะ แล้วมันลงไปติดอันนั้นแล้วบ่ ติดหากผักกระเฉดแล้วบ่ แน่ มาเล่นซื่อๆ เกลี้ยงแล้ว เอา มาเล่นซื่อๆ โอ้มันวางบน ปลา เอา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  ติดแล้วเอาขึ้น ขึ้นได้ปะ นั่น บานนี้ ตัวใหญ่เลยบานนี้ อือหือ มึง ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง แต่ยังสิเอาอีกอยู่ ถ้าก็ได้สองสี่หกเจ็ดถ้าก็ได้เจ็ดตัวแล้วพี่น้อง เอาเอาเอา กินเหยื่อไปเบิดจ่อย
โอ้
เปลี่ยนคนสิทธิ์แล้วพี่น้องสิได้บ่น้อบาดนี้
อุ้ยเต็มกระตา
เต็มกระตา
เอาคือบ่กิน
เอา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 
พามันนั่นซะก่อน
นั่นนั่น
หมากเพชรมันหน่อยมันกัด
โอ้ย
หมากเบ็ดหน่อยจะถือ
บ่ดี
นั่นนั่น
เอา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 โอ้ย
ร้อนเลย นั่นก็บ่เรียบร้อยเอ้า
ใช่แล้วเอาลงรอบใหม่แล้วค่ะพี่น้อง
อ้าวอยู่ใส่อะไรส่งสูงสิ
อุ้ย เบิ่งอ้ายเพิ่นสิมาซีดให้กิน
นี
<laughs> ได้แล้ว
่ เรียบร้อย
<laughs> มันตัวหน่อยแท้
พอดีปริงพอดีปริง โอ้โหคือดีแฮะ
โอ้โห
บูเอาขึ้นให้ได้เด้
โอ้
เอาขึ้นให้ได้เด้
โอ้โห
ขึ้นให้ได้เด้
เอาเอาเอา
โห
โอ้ยฝีมือฝีมือพูนของแท้เอ้ย
ของแท้วะ โอ้ยไปถืออยู่ให้หน้าไง แบบนึงเลยเนาะ
นั่งเฝ้าน้องปลาเพิ่นว่าปลาอัน เอาไว้ในหนองคักกะเดีย มันสิไปซ้ายว่าซั่น
เอาเข้ามากิน
แล้วมันไปแล้ว
พี่เอาคือกระปอมเลย
โอ้ เอา อืม
ตึกตึก ตัด
สิมานบ่เนาะ แน่
นี่
ได้อีกแล้วโอ้ย คือหมานเนี่ย
โอ้ว่ามันปลาหน้าเว้ย แน่มึงสีว่ะ
คือหมานเนี่ยอ้ายข่อยค่ะพี่น้อง <laughs> อ้ายข่อย ใส่เบ็ดคักบ่บาดนี้
บ่บาน ชุดก็บ่เปลี่ยน
พูน เอ้ย ได้พอปิ่งพอปนโอ้ยกายปนแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอา